อันีว่า134ฮะ่3 4 1 3าแต่นี่ก็สูงวก็ต่าง差不多1 3ต1 3ก็差不多เอะนิเดียวาม่สิไมันไ่สุออกระหล่ำกระหล่ำนี่ก็นี่ก็สุกะล่ำเลยนี่สุกค่ะสุก คำสุดท้ายเหรอใช่อ่ะร้อยสามสิบสี่โอเค